มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้ครับ ประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้ผมขอเริ่มต้นนะครับกับเรื่องราวที่เราอาจจะมีคนบูลลี่เราด่าเราโจมตีเราผ่านสื่อนะครับและเราคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมไม่เป็นธรรมแก่เรา แต่ว่าแทนที่จะใช้วิธีการศาลเตี้ยนะครับหรือว่าตอบโต้รุนแรง ผมแนะนำครับเลือกใช้กฎหมายครับนั่นคือฟ้องร้องครับ เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายนะครับถ้าเผื่อคำ ถ้าเผื่อคำพูดนั้นนะครับคำโจมตีนั้น ไม่เป็นความจริงก็ปกป้อง ศักดิ์ศรีของตัวเองครับด้วยการฟ้องคืนครับอย่างเช่นคนคนนี้ครับนะฮะอันนี้ผมขอชื่นชมนะนะฮะมีการฟ้องกลับครับผม โดยทางด้านมติชนรายงานบอกว่าอธิการบดีของมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลครับฟ้องเรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านบาทจากเพจดังของโคราชคดีหมิ่นประมาทครับนะฮะ เมื่อวานนี้ครับเวลาบ่ายสองโมงครึ่งครับนะฮะที่ศาลจังหวัดนครราชสีมานะครับนายกฤกฤทธิ์โชติธาพิพัฒน์ครับทนายความผู้รับอำนาจจากนายกิติวงศ์ชวลิตกุลอายุสามสิบเก้าปีซึ่งก็เป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตวงศ์ชวลิตกุลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาซึ่งก็เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังและก็ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับดำเนินการฟ้องผู้ใช้โปรแกรมแอปพลิเคชัน Facebook ชื่อว่าโคราช Insight Channel ครับ ฟ้องเพจนะฮะโคราช Insight Channel วัตถุประสงค์ที่นำเสนอข่าวสารต่างๆออกสู่สาธารณชนปัจจุบันมีผู้ติดตามเพจนี้มากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับ ซึ่งก็มีรายละเอียดปรากฏตามสำเนาภาพถ่ายหน้าหน้า Facebook ครับหน้าเพจ โดยบังอาจกระทำความผิดต่อกฎหมายอาญาคือได้มีการตัดต่อรูปภาพอาคารมหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลและก็มีการบรรยายข้อความประกอบในภาพเผยแพร่ลงในเพจว่านะครับ นะฮะลงในเพจนะครับว่า ข้อความต่อไปนี้เป็นข้อความที่เขาฟ้องร้องนะครับบอกว่ามหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุลป่วนหนักติดป้ายห้ามอดีตผู้บริหารเข้าในบริเวณมหาวิทยาลัยเหตุทุจริตกว่าสี่ล้านบาทและก็มีการเผยแพร่มีข้อความตอนหนึ่งว่าอย่างนี้ครับบอกว่าลูกสะใภ้คนดังกล่าวได้เคยปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายบริหารในมหาวิทยาลัยนะครับแต่เนื่องจากว่ามีพฤติกรรมส่อทุจริตไม่โปร่งใสมีการร่วมกันฉ้อโกงและก็มีการเบิกจ่ายโดยใช้ตำแหน่งหน้าที่และบุคลากรในหน่วยงานที่ตนเองควบคุมดูแลการนำเงินออกจากระบบมหาวิทยาลัยไปเป็นของส่วนตัวนะครับ เกือบสี่ล้านบาท จนกระทั่งมีการซัดทอดผู้ที่รู้เห็นการทุจริตในครั้งนี้ครับและก็สะใภ้คนนี้แหละ จึงใช้งบประมาณของมหาวิทยาลัยจ้างหรือว่าบีบผู้รู้เห็นให้ออกไปหลายรายครับ และก็ยังมีข้อความเพิ่มเติมอีกว่าบอกว่าอาจารย์ปราณีแจ้งความร้องทุกข์กับเจ้าที่ตำรวจแต่อธิการแอบไปถอนแจ้งความโดยบ่ายเบี่ยงว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดแม้ว่าทางสภาได้มีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วว่าลูกสะใภ้ได้กระทำผิดจริงซึ่งมีทั้งพยานหลักฐานต่างๆครับ นี่เพจ Insight โคราชนะครับ จึงเร่งรัดให้อธิการกลับไปแจ้งความดำเนินคดีสะใภ้คนดังกล่าวทั้งทางแพ่งและทางอาญาแต่อธิการกลับดื้อแพ่งครับและก็จะมีการตั้งกรรมการสอบสวนสะใภ้คนดังกล่าวอีกเป็นการ ทับเป็นการซ้ำซ้อนครับซื้อเวลาครับอีกทั้งยังมีการให้บุคลากรที่เป็นคณบดีคณะต่างๆมาร่วม ลงเป็นกรรมการไต่สวนสร้างความอึดอัดเป็นอย่างมากจึงพร้อมใจขึ้น ทางด้านคณบดีต่างๆจึงพร้อมใจขึ้นกันยื่นใบลาออกกันหมดเพราะทนกับพฤติกรรมของอธิการและก็ผู้บริหารที่ใกล้ชิดที่คอยบงการไม่ไหวครับ นี่คือข้อความที่ปรากฏอยู่ใน Insight โคราชนะครับ Channel ครับ ทั้งนี้นะครับผู้ที่ฟ้องร้องครับก็คือทนายความได้รับมอบหมายมาครับก็บอกว่าข้อความดังกล่าวนี้เป็นการใส่ความโจทก์ต่อบุคคลที่สามและเป็นการกระทำโดยการโฆษณาหรือกระจายภาพและก็ข้อความหรือว่าป่าประกาศผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจว่าโจทก์ซึ่งเป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัย วงศ์ชวลิตกุลเป็นคนไม่ดีไม่มีจริยธรรมคิดคดโกงเป็นคนทุจริตเนรคุณครอบครัวตนเองช่วยเหลือผู้กระทำความผิดสร้างเรื่องบิดเบือนความจริงเป็นบุคคลที่น่ารังเกียจเป็นบุคคลไม่น่าคบหาทำให้โจทก์เสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชัง และก็ขณะถึงวันนี้ ขณะถึงวันฟ้องมีผู้แสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากและก็มีการแชร์ต่อกว่าห้าร้อยแชร์ครับก็คือส่งข้อความส่งภาพเนื้อหาต่อครับทำให้โจทก์ได้รับความเสียหายจึงจำเป็นต้องเรียกร้องค่าเสียหายชดใช้เป็นเงินหนึ่งล้านบาทครับพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละห้าต่อปีนับตั้งแต่วันฟ้องเป็นต้นไปครับ นี่คือข่าวแรกครับ ฟ้องกลับ เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตนเองครับ ทีนี้ ก็ต้องมีการต่อสู้กันบนชั้นศาลและท้ายที่สุดนี้นะครับเรื่องจะลงเอยอย่างไรต้องติดตามเดี๋ยวเรื่องนี้ผมก็จะต้องนำมาขยายความอีกครั้งหนึ่งครับ นี่เป็นการปกป้องศักดิ์ศรีของตนเองโดยใช้กฎหมายเป็น เครื่องมือในการปกป้องศักดิ์ศรีนะครับแทนที่จะส่งคนไปต่อว่าต่อขานไปทำร้ายไปข่มขู่นะฮะซึ่งใช้วิธีการแบบศาลเตี้ยอันนี้คือใช้กฎหมายครับ ทีนี้ขณะเดียวกันก็มีเรื่องราวที่เป็นตัวอย่างทีนี้ครับของความขัดแย้งกัน และก็เดิมทีก็ใช้อารมณ์นะฮะมีการให้สัมภาษณ์มีการออกข่าวต่อว่าต่อขานกันนะครับออกข่าวสร้างความเสียหายให้อีกกับอีกฝ่ายหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ปรากฏว่าสามารถรอมชอมกันได้ครับเรื่องราวของ บัวขาวนะฮะ หรือว่า บัวขาวบัญชาเมฆครับกับภรรยานอกสมรสครับซึ่งภรรยาเองได้มีการฟ้องร้องเรียกร้องค่าเสียหายนะครับและก็มีการออกข่าวโจมตีซึ่งกันและกัน โดยภรรยาที่ว่านี้ก็คือน้องเก๋นะครับแต่ว่าเป็นภรรยานอกสมรสนะครับหรือว่าชื่อจริงก็คือนางสาว อัญวีพรชัยวิบูลย์นะฮะภรรยาบัวขาวนักมวยชื่อระดับโลกครับได้มีการยื่นขอศาลเยาวชนมีคำสั่งให้บัวขาวบัญชาเมฆรับรองบุตรสาววัยห้าขวบเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายพร้อมทั้งเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูนะครับตัวเลข โอ้โหเป็นผมนี่ผมคงยอมติดคุกแล้วครับคงจะหาเงินอย่างนี้ไม่ได้ครับตัวเลขค่าเลี้ยงดูนะครับยี่สิบห้าล้านบาทครับอันนี้เป็นเหตุการณ์เก่านะฮะที่ผมรื้อฟื้นให้ฟังก่อนนะครับ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ที่ศาลเยาวชนและก็ครอบครัวกลางถนนกำแพงเพชรแขวงเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนครับเวลา สิบนาฬิกานางสาวอัญวีพรชัยวิบูลย์หรือว่าน้องเก๋ครับภรรยาของนายสมบัติบัญชาเมฆหรือว่าบัวขาว นักมวยชื่อดังพร้อมด้วยอนันต์ชัยชยเดชครับทนายความนำหลักฐานภาพคู่กันระหว่างเด็กหญิงพิมยาดาบัญชาเมฆหรือว่าน้องมีตังหรือว่าน้องข้าวหอมอายุห้าปีครับความจริงต้องใช้ว่าห้าขวบนะครับ กับบัวขาวมาแสดงต่อสื่อมวลชนก่อนนำไปเป็นหลักฐานเพื่อยื่นต่อศาลเยาวชนและก็ครอบครัวกลางให้พิจารณามีคำสั่งให้บัวขาวรับรองบุตรสาววัยห้าขวบเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายพร้อมทั้งเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูที่ขาดการส่งเสียโดยเฉพาะช่วงสองปีที่ผ่านมาครับโดยทางด้านทนายความอนันตชัยนะครับเผยบอกว่าเรื่องนี้ที่จริงและเป็นเรื่องดีเพราะว่าเป็นการรับรองให้เด็กคนหนึ่งได้รับสิทธิที่ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งจากข้อมูลก็ทราบว่าบัวขาวและก็นางสาวอัญวีนะครับเคยอยู่กินแบบไม่จดทะเบียนสมรสตั้งตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับมีบุตรสาวด้วยกันโดยทั้งสองฝ่ายก็ร่วมกันตั้งชื่อว่าน้องมีตัง มีการรับรองในสูจิบัตรว่าบัวขาวเป็นบิดานางสาวอัญวีเป็นมารดารวมถึงให้ใช้นามสกุลบัญชาเมฆและก็พามาอยู่ด้วยกันในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และก็เปลี่ยนชื่อเป็นน้องข้าวหอมแต่ต่อมาด้วยภาระที่บัวขาวต้องเดินทางไปหลายประเทศและก็มีกิจการดูแลค่ายมวยทำให้เริ่มเหินห่างเหินห่างกับภรรยาและก็บุตรครับโดยเฉพาะในช่วงสองปีหลังที่แทบไม่ได้ส่งเสียหรือว่าช่วยเหลือเรื่องราวของการใช้จ่ายดูแลครับ ด้วยภาระที่นางสาวอัญวีแทบจะต้องเลี้ยงดูบุตรตามลำพังเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับ และก็เพื่อความสะดวกในการดำเนินการต่างๆจึงขอให้ศาลพิจารณามีคำสั่งให้บัวขาวรับรองบุตรสาวและก็มอบค่าเลี้ยงดูตามสมควรด้วยครับแต่ว่าตามสมควรนี้ก็คือขอไปยี่สิบห้าล้านบาทนะครับส่วนจะให้จริงเท่าไหร่ยังไม่รู้ครับ ในขณะที่นางสาวอัญวีกล่าวว่าเรื่องของการเรียกร้องค่าเลี้ยงดูไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพราะว่าทุกวันนี้ตนเองก็พอจะหาเลี้ยงดูลูกสาวได้บ้างแล้วจากการขายอาหารเสริมออนไลน์ส่วนเรื่องของการอุปการะอุปการะเลี้ยงดูยอมรับว่ามีการส่งเสียให้บ้างแต่ไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อปีครับและมักอ้างว่าไม่ค่อยมีเงินโดยไม่อธิบายเหตุผลว่าเพราะอะไร ซึ่ง ตนเองก็เข้าใจเอาเองว่าคงจะนำเงินนี้ไปลงทุนทำธุรกิจค่ายมวยที่ที่ดูแลอยู่ครับ ตอนนี้เขามีค่ายมวยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ส่วนที่ตนเองรู้สึกทุกข์ใจก็คือความรู้สึกของลูกที่แทบไม่ได้เจอพ่อครับและก็ไม่สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าบัวขาวเป็นพ่อของตนเองที่ผ่านมาก็เคยพูดให้บัวขาวนี้รับรองบุตรนะครับทุกครั้งก็จะมีการบ่ายเบี่ยงและก็เงียบหายไปครับโอ้อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจเป็นอย่างมากครับ ฐานะผู้สื่อข่าวเองก็สอบสอบถามเรื่องนี้ไปยังผู้ดูแลค่ายมวยของบัวขาวซึ่งก็ปฏิเสธว่าไม่ทราบข้อเท็จจริงแต่คาดว่าหากบัวขาวทราบเรื่องแล้วน่าจะมีการหารือกับทนายความและก็คงจะมีการชี้แจงเรื่องนี้กับสังคมอีกครั้งส่วนตัวบัวขาวทราบ แต่เพียงว่าได้เดินทางไปทำธุระที่สุรินทร์ในวันนั้นนะครับอย่างไรก็ตามครับจากการสอบถามทราบว่าในการขอค่าอุปการะเลี้ยงดูทนายความได้ยื่นขอ เงินนะครับเรียกร้องเงินจำนวนยี่สิบห้าล้านบาทครับ ก็เรียกว่าต้องเลี้ยงดูจนกว่าเขาจะจบปริญญาตรีพูดง่ายๆนะครับแล้วก็เลี้ยงดูรายรายเดือนด้วยและก็ค่าเล่าเรียนด้วยรวมแล้วก็ยี่สิบห้าล้านบาทโดยให้ศาลพิจารณามีคำสั่งทางนี้ศาลพิจารณาครับมีการนัดไกล่เกลี่ยคู่กรณีทั้งสองคนในวันที่เก้าสิงหาคมปีหกสี่เวลา เก้านาฬิกาครับ แต่ปรากฏว่าครับ ปรากฏว่าเพิ่งมีการไกล่เกลี่ยกันจบนะฮะ เมื่อเร็วๆนี้เองครับอ่าทีนี้เราไปดูทีนี้ครับ หลังจากที่ศาลรับฟ้องนะครับแล้วก็นัดไกล่เกลี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าทางด้าน เพิ่งมีเหตุการณ์จบลงนี่ฮะ เร็วๆนี้เองครับเมื่อวานนี้เองครับ นัดเอาไว้สิงหาคมก็คงจะเลื่อนมาเรื่อยเพราะสถานการณ์โควิดด้วยนะครับและก็จบลงอย่างสวยงามแต่คำว่าอย่างสวยงามนี้คือไม่บอกตัวเลขว่าค่าเลี้ยงดูเท่าไหร่นะครับดูแลอย่างไรบอกเพียงแค่ว่าจบลงอย่างสวยงามและก็มีท่าทีเรียกว่าเอื้อซึ่งกันและกันเห็นใจซึ่งกันและกันครับเข้าใจซึ่งกันและกันครับอ่ะเราไปดูจากทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News ครับ โดยทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News ครับรายงานบอกว่า เมื่อวานนี้ครับที่ศาลเยาวชนและก็ครอบครัวกลางกรุงเทพมหานครทางด้านน้องเก๋อัญวีพรชัยวิบูลย์ภรรยานอกสมรสของสมบัติบัญชาเมฆหรือว่าบัวขาวบัญชาเมฆยอดนักมวยชื่อก้องโลกของไทยพร้อมกับทีมทีมทนายความทั้งสองฝ่ายครับได้เดินทางมายังศาลเพื่อ นัดไกล่เกลี่ยเจรจาหาทางออกในคดีที่ผ่านมาที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อครู่นี้ครับโดยก่อนหน้านี้ก็มีการฟ้องร้องให้รับรองบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายพร้อมเรียกร้องค่าอุปการะเลี้ยงดูทั้งหมดก็คือยี่สิบห้าล้านครับ สำหรับการเจรจาในครั้งนี้ครับปรากฏว่าจบลงแบบ happy ending ครับเหมือนหนังไทยครับนะบัวขาวก็อุ้มน้อง น้องข้าวต้นน้องข้าวหอมนี่ครับนะลูกสาววัยห้าขวบมีคุณแม่ครับก็ยืนอยู่เคียงข้างก็ทั้งสองฝั่งคุณบัญชาคุณ อะไรครับคุณบัญชาเมฆนะครับ <laughs> บัวขาวบัญชาเมฆนี่ก็มาพร้อมน่าจะเป็นภรรยาอีกคนหนึ่งนะฮะเพราะว่าคุณอัญวีนี่เป็นภรรยานอกสมรสนะครับเขาเคยอยู่กินด้วยกันแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะครับ โดยการเจรจาครั้งนี้ ครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็หันหน้ามาปรองดองกันเพื่อบุตรครับเพื่อลูกสาวโดยความขัดแย้งที่ผ่านมาก็จบอย่าง happy ending ครับซึ่งบรรยากาศของการเจรจาก็ต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันพูดคุยกันด้วยเหตุผลครับและทั้งสองฝ่ายก็มุ่งเน้นเรื่องของการร่วมกันดูแลลูกสาวนี้เป็นหลักไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาเรื่องของการอุปการะเลี้ยงดูเพื่อประโยชน์สูงสุดของบุตรสาวครับและก็มีภาพน่ารักน่ารักนะครับซึ่ง อันนี้อยู่ที่หน้าศาลนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีภาพที่ปรากฏนะครับอยู่ในศาลนะครับนี่ฮะเป็นภาพที่น่ารักนะฮะ น้องต้นหอมนะฮะน้องข้าวต้นหอม ทั้งนี้นะครับโดยทางด้านคุณเก๋อัญวีก็จะไปดำเนินการถอนแจ้งความร้องทุกข์คดีหมิ่นประมาท ผู้จัดการบัวขาวและก็พี่สาวของบัวขาว นะครับในวันที่ยี่สิบสามมีนาคมก็คือวันนี้แหละครับที่สน.โชคชัยนะฮะโดยจะถอนแจ้งความร้องทุกข์ทุกคดีครับก็แสดงว่าตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยครับ ทีนี้สำหรับนะฮะ สำหรับ สำหรับการเจรจาไกล่เกลี่ยครั้งนี้ก็มีทีมทนายความนะครับทั้งสองฝ่ายร่วมกันดูแลและก็ร่วมกันเจรจาไกล่เกลี่ยนำโดยทนายธีรธรมรกตจินดาและก็ทนายสันติวัฒน์นะครับสังวรรณะและก็ทนายรุ่งเรืองรัศมีและก็ทนายที่ปรึกษากนกอรสวัสดิ์รำนะครับที่เจรจากันด้วยมิตรภาพและก็ไมตรี ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงครึ่งจน กระทั่งมีการร่างสัญญาประนีประนอมยอมความเสร็จสิ้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับก็ขอแสดงความยินดีกับทางด้านทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งคุณแม่ทั้งคุณพ่อด้วยนะครับและก็ทั้งน้องต้นน้องน้องข้าวหอมด้วยนะครับที่เรื่องลงเอยด้วยดีครับนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากทีเดียวเพราะว่า ถ้าเผื่อลูกโตขึ้นนะครับก็จะมีความรู้สึกที่ดีๆต่อพ่อแม่ของตนเองครับทั้งสองฝ่ายพอลูกเกิดมาด้วยความรักของพ่อแม่นะครับถึงแม้ว่าอาจจะมีการหย่าร้างกันก็มีความจำเป็นเหตุผลความจำเป็นของแต่ละฝ่ายซึ่งพอลูกโตขึ้นก็จะสามารถที่จะรับรู้ได้ว่าทำไมพ่อแม่ต้องหย่าร้างกันนะครับแต่ว่าตอนเป็นเด็กเขาอาจจะยังแยกแยะไม่ได้นะครับซึ่งยิ่งถ้าเผื่อเกิดแม่ไปสุมฟืนใส่ไฟไปด่าพ่อให้ลูกฟังนะครับก็ยิ่งจะทำให้ ลูกอาจจะมีความเกลียดพ่ออย่างนี้เป็นต้นครับเพราะฉะนั้นการที่ลงเอยอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับ เอ่อ เราก็ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมถึงหย่าร้างกันหรือว่าเจอหญิงใหม่หรือว่าเป็นเพราะว่ามีภารกิจมากเกินไปหรือเพราะอะไรเราไม่รู้นะครับอันนี้เราก็ควรไม่ไม่เป็นสมาชิกชมรมชาวเผือกนะครับรับรู้เพียงแค่นี้ก็พอแต่ว่าที่ผมหยิบยกมาพูดนี่เพราะว่าอยากให้เป็นตัวอย่างนะครับว่าจริงๆแล้วหลายเรื่องนะครับถ้าเผื่อเราสามารถใช้ความเมตตาธรรมพูดคุยกันเข้าใจซึ่งกันและกันเราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ครับมันไม่ควรจะจบลงด้วยความเรียกว่า ฟ้องร้องแล้วกลายเป็นศัตรูกันเพราะว่าอย่างน้อยๆก็เคยรักกันมาก่อนครับอย่าลืมว่าครั้งหนึ่งเราเคยรักกันแน่อย่างนั้นซะด้วยครับ ทีนี้ถ้าเผื่อใครนะครับที่ทำงานมาจนเกษียณอายุราชการนี่สามสิบกันยายนนี้ครับจะเกษียณแล้วแบบนี้ครับและก็อยากจะกลับมาอยู่อมอไอแมะนะครับเพราะว่าลูกหลานก็เรียนจบมีงานทำอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับตนเองก็อยากอยู่เพียงแค่สองตายายเลือกซื้อนะฮะโครงการนี้ครับเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองครับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระ ทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้ามีลานจอดรถถึงสองคันด้วยกันครับเป็นบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านคุณเกตรับประกันครับถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวแต่ว่าตอกเสาเข็มทุกหลังและก็วงวงกบประตูใช้ไม้แขวนครับ ภายในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพนะครับซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพและถ้าเผื่อใครที่อยากจะเข้าไปดูโครงการความคืบหน้าของโครงการนี้ที่ซอยรุ่งโรจน์ไปไม่ถูกฮะโทรหาคุณสุนันท์ครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ สี่ หก เก้า บ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่ อีซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริงแรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันครับ แรงจัดไม่แรงจัดลองคิดดูว่าเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับส่วนเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรและก็มีทางเลือกถึงสองทางคือมีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และก็เกียร์ออโต้ หก สปีด ให้คุณเลือกทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูนะฮะกระบะสี่ประตูยกสูงหรือว่ารุ่น Highlander และก็รวมทั้งออฟโรดที่เรียกว่ารุ่น V-Cross และก็รถอเนกประสงค์ เอ็ม พี วี ครับนั่นคือรุ่น Mu X ครับซึ่งออกแบบได้อย่างสวยงามภายนอกนี่ดู ประหนึ่งว่าเป็นรถ เอส ยู วี ชั้นดีส่วนภายในนี้ฮารุฮาราครับประหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดานนะฮะ สวยงามมากครับ และก็ล่าสุดนี้เมื่อเดือนตุลาคมปีหกสี่ที่ผ่านมานะครับทางด้าน Isuzu ได้มีการปรับ เปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น minor change นะฮะก็คือปรับโฉมภายนอกภายในใหม่แต่ว่าเครื่องยนต์บล็อกเดิมครับกระจังหน้าก็ปรับใหม่ครับให้ดูดีขึ้นกว่าเดิม ล้อแม็กก็ลายใหม่และยังมีการเพิ่มสีเทาเป็นทางเลือกใหม่ด้วยท่านยังสามารถที่จะไปเลือกซื้อได้นะครับทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะสี่ประตูกระบะสี่ประตูยกสูงแล้วก็ออฟโรดหรือว่าจะเป็น มิว เอ็กซ์ นะฮะเลือกซื้อได้ครับที่ นะฮะ อีซูซุตังปักภาคอีสานทั้งสี่สาขาครับ ในขณะเดียวกันทีนี้ครับถ้าเผื่อมีรถและอยากจะเสริมสมรรถนะให้แก่เครื่องยนต์เลือกเติม Easy ครับ Easy เองก็เป็นสาร Full Synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่สิบนาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับสามารถเลือกเติมได้ทั้งรถใหม่ป้ายแดงรถมือสองรถที่ใช้น้ำมันรถใช้แก๊สทั้ง น้ำมันเบนซินหรือว่าดีเซลนะครับนี่คือสินค้าไทยคุณภาพส่งออกเลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์หรือว่าจะเป็นทางด้านอุบลวีนานันตรงข้ามกับปั๊มปตทหัวสนามบินสสยนด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธ ซี บี เอ็น ทางไปแมคโครด้านซ้ายมือฝั่งวารินก็เรืองทวีห้าแยกวารินร้านแสนลักออโต้ร้านแสนลักออโต้สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy สินค้าไทยคุณภาพส่งออกครับ